One Law Talk ในหมวดความรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงงานและการจ้างแรงงาน ยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นลูกจ้าง ทุจริต ลูกจ้างเอาเปรียบ นายจ้าง ทำให้นายจ้างเสียหาย เคสนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า ผมพยายามจับกลุ่ม <coughs> ที่เป็นกลุ่มพนักงานบัญชีพนักงานการเงิน <coughs> แคชเชียร์ รวมไปถึงสุดท้ายที่มีประสบการณ์ในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ซี เอฟ โอ Chief Financial Officer ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่ทุจริต แล้วก็ทำความเสียหายกับนายจ้างทำให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยของนายจ้างที่มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน คน ได้รับผลกระทบ แล้วก็ตัวนายจ้างเองก็ถูก มาตรฐานบัญชีลงโทษต้องตั้งด้อยค่าเรื่องของ เอ่อลูกลูกหนี้ที่สงสัยจะสูญนะครับแล้วก็ทำให้มีผลกระทบต่องบ กำไรขาดทุนงบดุลงบการเงินของนายจ้างซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อันนั้นคือเข้าไปเกี่ยวข้อง ล่าสุดนะครับในคดีแรงงานมีเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเวลาเข้าไปเกี่ยวข้องก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความไม่ชอบมาพากล เรื่องความทุจริตนะฮะที่บางทีใช้คำว่า fraud บางทีใช้คำว่า misconduct บางทีใช้คำว่า malpractice ขึ้นอยู่กับเนื้อหาความรุนแรงแล้วก็ความเสียหายของนายจ้างที่เกิดขึ้นนะครับ ในเคสนี้ผม จั่วหัวนะครับว่าเป็น กรณีของแคชเชียร์ในห้างผมพูดถึงพูดถึงห้างบิ๊กซีนะครับ สาขาบางนาเรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันนี้ สองห้าหกแปด นี่ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะ ถึงจุดที่ศาลฎีกาท่านตัดสินออกมาเนี่ยก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับเป็นเรื่องที่ผมตั้งประเด็นไว้ว่า แคชเชียร์ในห้างเนี่ยเวลาท่านเก็บเงินเนี่ย ท่านทุจริต หรือไม่นะครับทุจริตหรือไม่ลองมาดูนะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่วินิจฉัยออกมาจากศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานต้องต้องอธิบายก่อนนะครับในยุคก่อนหน้านี้ ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากศาลแรงงานกลางก็ขึ้นไปสู่ศาล ฎีกาแผนกคดีแรงงานจะไม่มีศาลตรงกลาง จะไม่มีศาลตรงกลาง ทำนองเดียวกับศาลภาษีอากรกลางขึ้นไปที่ศาลฎีกา แผนกคดีภาษีอากรจะไม่มีศาลอุทธรณ์ซึ่งเป็นศาลตรงกลางนะครับ จนมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการแก้ไขกฎหมาย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีความแพ่งนะครับที่เราเรียกสั้นๆในในหมู่นักกฎหมายว่าวิแพ่ง ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ให้มีศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษด้านแรงงาน ด้านภาษีอากรโอ้หลายด้านเลยที่เป็นศาลคดีชำนาญพิเศษก็เลยทำให้คดีเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับแทนที่จะขึ้นไปศาลฎีกาโดยตรงซึ่งผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านก็มีไม่มากนะครับ แปดเก้าสิบ ท่านนะครับถ้าถ้ามีมากแสดงว่าประเทศนั้นมีปัญหาเรื่องคดีละมีปัญหาเรื่องโจรเยอะโจรโจรน้อยมีปัญหาในระบบกระบวนการยุติธรรมนะครับอันนี้ฟังจากรองประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นอาจารย์ผมที่เคยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับคราวนี้กลับมาคดีนี้คดีนี้จุดที่น่าสนใจคือศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานนะครับยุคนั้นยังไม่มีศาลอุทธรณ์ครับคดีชำนาญพิเศษด้านแรงงานนะครับท่านก็วินิจฉัยแบบนี้ครับเป็นเรื่องคดีแรงงานที่ตัวลูกจ้างเป็นแคชเชียร์เนี่ยฟ้องนายจ้างนายจ้างคือห้างบิ๊กซีนะบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะฮะนั่นคือยุคก่อนนะปัจจุบันเปลี่ยนเจ้าของไปละเจ้าของในปัจจุบันคือ บี เจ ซี หรือ Berli Jucker ที่ซื้อมาจากกลุ่มเจ้าของเดิมคือ Casino Group ที่ฝรั่งเศสเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็คือซื้อมานะครับวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนและเปลี่ยนชื่อแล้วด้วยตัวย่อก็ใช้ว่า บี อาร์ ซี Big C Retail Corporation ซึ่งกลายเป็นบริษัทโฮลดิ้งไปแล้วนะครับก็จะเป็นคนละยุคกันนี่พูดถึง ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับในคดีนี้นะครับศาลท่านก็มองว่าเอ๊ะลูกจ้างเนี่ยมาฟ้องนายจ้างนายจ้างเป็นจำเลยนะคดีแรงงานเนี่ยคล้ายๆคดีภาษีคดีแรงงานลูกจ้างมักจะฟ้องนายจ้างเพราะว่าเวลาลูกจ้างมาฟ้องก็ฟ้องด้วยวาจาไม่ต้องมีทนายก็จะมีนิติกรประจำศาลแรงงานเนี่ยช่วยเหลือลูกจ้างนายจ้างเวลาถูกฟ้องก็จะต้องมีทนายนายจ้างนะครับเพราะนายจ้างมีกำลังที่จะจัดหาทนายได้นะครับในคดีนี้ลูกจ้างก็ฟ้องนายจ้างเป็นจำเลยนะครับนายจ้างเป็นจำเลยนะครับฟ้องเรียกร้องอะไรบ้างหนึ่งเรียกร้องค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานสองฟ้องเรียกสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องแรงงานนะครับอันที่สามฟ้องเรื่องเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอันนี้ตามกฎหมายวิธีวิธีพิจารณาคดีแรงงานนะครับสามกฎหมายเลยโอ้ฟ้องหมดเลยนะครับค่าชดเชยเนี่ยฟ้องตั้งเกือบ แปดหมื่น นะนะครับ severance pay ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานตัวสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าก็คือหนึ่งเดือนนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับเงินเดือนลูกจ้างตอนนั้นเนี่ยปีสองพันสิบแปดเนี่ยที่เป็นแคชเชียร์คนนี้ประมาณเกือบเกือบ หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ตัวที่หนักที่สุดคือฟ้องตัว ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอันนี้ สามแสน บาท สามแสน บาทพูดง่ายๆประมาณ ห้าหก เท่านะครับ ห้าหก เท่าของตัวค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน Severance Pay สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าเออ พอฟ้องแบบเนี้ย ก็จากศาล มาศาลศาลแรงงานกลางศาลแรงงานกลาง พิพากษา ให้ ให้ลูกจ้างเนี่ยแพ้คดีลูกจ้างก็อุทธรณ์ขึ้นมาอย่างศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเราลงมาดูนะศาลฎีกาท่านบอกว่าไงท่านบอกว่าแคชเชียร์มีหน้าที่ ต้องทำงานประจำ ในห้องการเงินชื่อบอกอยู่แล้วนะ cash นะครับใหม่ละพนักงานบัญชีพนักงานการเงินเพื่อการฝ่ายบัญชีเนี่ยเราเห็นสองคดีก่อนหน้านี้นะครับสองเคสนะครับ แคชเชียร์ท่านนี้ ที่ดูแลสาขาที่บางนาทำงานในห้องการเงิน เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้าของนายจ้างก็คือบิ๊กซีนะครับ นำสินค้าไปยังเครื่องคิดเงิน ทำหน้าที่เก็บเงินนะต้องสแกนบาร์โค้งบาร์โค้ดอะไรก็ว่าไปนะครับ ทำหน้าที่คิดเงินให้แก่ลูกค้าแต่ปรากฏว่าแคชเชียร์ท่านนี้ ไม่ได้คิดเงินเป็นจำนวนเจ็ดรายการ รวมเป็นเงินเกือบเกือบ สองพัน บาทเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับนะฮะผมก็สรุปมาให้ท่านท่านเห็นนะอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะครับนะ ศาลท่านมองต่อว่าแคชเชียร์ท่านนี้เนี่ยทำงานให้แก่นายจ้าง ในหน้าที่คิดเงินค่าสินค้าแล้วก็เก็บเงินด้วยนะครับคิดเงินแล้วเก็บเงินด้วยเนี่ย ให้แก่นายจ้างมาเป็นเวลานาน มาเป็นเวลานานนะก็น่าจะต้องมีห้าปีสิบปีนะครับนะ ศาลท่านมองว่าย่อมมีความชำนาญในการทำงาน ในหน้าที่ของตนเป็นอย่างดีแสดงว่าศาลท่านคาดหวังเหมือนกันเห็นไหมครับว่าทำงานมานานนะในตำแหน่งหน้าที่นี้นะ ย่อมมีความชำนาญในหน้าที่ของตนนะครับ การที่ลูกจ้างซึ่งมาเป็นโจทก์ฟ้องนายจ้างนะนะครับนายจ้างเป็นจำเลยถูกฟ้องนะ การที่ลูกจ้างจะอ้างว่าเหตุที่ไม่ได้คิดเงินเจ็ดรายการเนี่ยเนื่องจากหลงลืม หลงลืมนะ และเกิดจากความผิดพลาด ในการทำงาน อ้างได้ไหม คดีก่อนหน้านี้ พนักงานเก็บเงินเหมือนกันนะพนักงานบัญชีการเงินที่เป็นแคชเชียร์เก็บเงินของนายจ้างไว้ที่บ้านถึงห้าเดือน อ้างว่าหลงลืม ถูกทวงถามตรวจสอบพบถูกทวงถามก็ค่อยเอาไปคืนเอออ้างว่าหลงลืมได้ไหมนะครับดูนะฮะความคาดหวังนะครับในตำแหน่งหน้าที่นะสำคัญนะตำแหน่งหน้าที่บัญชีการเงินโดยเฉพาะ ซี เอฟ โอ นะครับคราวนี้ฝากฝากดูต่อนะครับฝากดูต่อ สินค้าคืออะไรเกือบ สองพัน บาท เจ็ดรายการสินค้าเจ็ดรายการเนี่ย ศาลท่านก็พิเคราะห์ครับว่าเป็นสินค้าที่มีชิ้นใหญ่ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ตรวจสอบได้ง่าย เช่นอะไรบ้างผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเช่น เบียร์ลีโอ เบียร์ลีโอเป็นกล่อง มีทั้งหมดยี่สิบสี่กระป๋องเบียร์ลีโอนะนะครับเก่าของค่ายบุญรอดเขาเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่สิงห์นะนะครับ คนละคนละแบรนด์ เห็นเห็นใหญ่ไหมใหญ่นะขนาดกล่องยี่สิบสี่กระป๋องนะนะครับ เบอร์ดี้คอฟฟี่ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ของอายิโนโมโตะเขา อันนี้ก็หนึ่งแพ็ค มีโต๊ะรีดผ้าอีกหนึ่งตัว ใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีแผ่นซีดีหนังหลายเรื่อง นี่คือ เจ็ด รายการเกือบ สองพัน บาทที่ไม่ได้คิดเงิน แต่มีสติกเกอร์ว่าจ่ายแล้วคือเพศ ติดไว้ที่สินค้าเหล่านี้ หมายถึงจ่ายแล้ว แต่พอไปตรวจสอบในหลักฐานการจ่ายเงินไม่มีครับในใบเสร็จรับเงิน เห็นไหมครับบางห้างเนี่ยอย่างถ้าไปแมคโครเนี่ยก็ถึงจะมีอ่ะ จ่ายที่แคชเชียร์เลยใช่ไหมก่อนจะเอาออกไปก็จะมีคนคอยเช็ค คอยเช็คอีกทีว่าสินค้าอะไรบ้าง เช็คอีกทีนะครับว่าในใบเสร็จรับเงินมีครบไหมเอออันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันในการตรวจสอบนะครับ check and balance นะฮะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบางทีหลงลืมบางทีไม่ได้ตั้งใจจะจะโกงหรือทุจริตนะครับอ่ะดูต่อนะครับ แล้วศาลท่านวินิจฉัยยังไง ศาลท่านก็วินิจฉัยว่า กรณีลูกจ้างเนี่ย อาศัยโอกาสในการทำหน้าที่ของตนเอง เป็นช่องทางในการแสวงหาประโยชน์ อันมิควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับผู้อื่นสำหรับผู้อื่นก็คือลูกค้าที่มาซื้อนั่นแหละนะครับนะ ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ทุจริตต่อหน้าที่ก็คือไม่สุจริตนั่นเองอยู่ในความหมายเชิงลบแหละ negative นะนะครับคราวนี้ คดีนี้ ลูกจ้างแพ้ทุกประเด็น เป็นโจทก์ฟ้องเขาในคดีแรงงานเป็นโจทก์ฟ้องเขาในคดีแรงงานท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว นายจ้าง ตั้งรับอยู่เฉยๆเหรอไม่เล่นงานอะไรลูกจ้างบ้างหรือจริงๆเบื้องหลังของคดีนี้ครับมีคดีอาญาก่อนหน้านี้นะครับ พอมีเรื่องในปีสองห้าสี่แปด นายจ้างแจ้งความเลย แจ้งความว่าเป็นเรื่องลักทรัพย์นายจ้าง <coughs> ลักทรัพย์เลยนะครับ ลักทรัพย์นายจ้างเลยแจ้งความเลยนะฮะแล้วก็ แจ้งความตำรวจแล้วก็คดีก็ขึ้นศาล ในคดีที่ขึ้นศาลในคดีอาญานั้นเนี่ย ศาลในคดีอาญานั้น พิพากษามาแล้วว่าลูกจ้างไม่ได้ผิดคดีอาญา อันนี้เป็นเรื่องสำหรับสาระสำคัญเลยนะครับ ในคดีอาญาที่นายจ้างแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนคือตำรวจแล้วขึ้นศาลในคดีอาญาเนี่ยปรากฏว่าลูกจ้างไม่ได้ผิด จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับลูกจ้างไม่ได้ผิดในคดีอาญานะนะครับ ปรากฏว่า เบื้องหลังของคดีอาญานำมาสู่คดีนี้ก็มีประเด็นครับนะผมก็ใส่ไว้ในตอนสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าลองมาดูนะครับว่าเออมันมีทั้ง สี่ห้า เรื่องเนี่ยสอนให้รู้ว่าอะไร แล้วทำไมคดีนี้ในคดีอาญา ก่อนหน้านี้ ลูกจ้างไม่ผิด แต่พอเป็นคดีแพ่งทำไมลูกจ้างถึงแพ้แม้ว่าจะ เรียกว่าพูดง่ายๆชนะในคดีอาญาเพราะไม่ผิดแต่มาแพ้ในคดีแพ่งซึ่งเป็นคดีแรงงานลองมาดูนะครับเรื่องนี้ เบื้องหลังของเรื่องนี้ก็คือว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามา จากข้างนอก เข้ามาที่นายจ้างบอกว่าให้ระวังแคชเชียร์คนนี้นะ ระวังเขามีพฤติการที่ทุจริต นายจ้างก็ถ้าถ้าไม่มีใครแจ้งมานายจ้างจะไม่รู้เลยนะครับถึงเวลาเนี่ยนายจ้างพูดง่ายๆมี whistle blower มีคนส่งสัญญาณมา จากข้างนอก ผมเรียกว่าเป็น whistle blower external call พูดง่ายๆฟ้ามีตา แคชเชียร์คนนี้อาจจะทำมามากกว่านี้ หรือทำบ่อยหรือทำยังไงก็ไม่รู้ล่ะนะครับ แต่มีคนส่งสัญญาณมาจากข้างนอกว่าให้ระวังแคชเชียร์คนนี้จะทุจริตนะครับ แล้วก็จริงๆ จับโป๊ะได้เลยนะครับ ประการที่สองลูกจ้างคนนี้ทำหน้าที่แคชเชียร์ควรจะได้รับความไว้วางใจขนาดไหน trust มาอีกแล้ว trust มาอีกแล้วฝรั่งทำ survey กับ ซี อี โอ ประมาณหลายร้อยคนได้เรื่องเดียวกันคือ trust ต้องมาก่อนคือไว้วางใจนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาดูเรื่องแคชเชียร์เรื่องการเงิน เรื่องบัญชีเรื่องผู้จัดการบัญชีการเงิน ไปถึง ซี เอฟ โอ คุณจะต้องได้รับความไว้วางใจเป็นกรณีพิเศษ ต้องซื่อสัตย์แสดงความซื่อสัตย์ให้เห็นเป็นประจักษ์ แต่เนี้ยทุจริตเลยนะครับศาลนั้นตีความทุจริตเลยนะฮะผมกำลังวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างไรนะครับ ประการที่สามศาลท่านมองว่าลูกจ้างประพฤติผิดร้ายแรง ด้วยการกระทำความผิดอาญาอาญาถือว่าร้ายแรงนะฐานลักทรัพย์นายจ้าง สอนให้รู้ว่ายังไงก็ตามนะไล่ออกแน่นอนนะแล้วการออกก็ไม่จ่ายค่าชดเชย ไม่มีสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเป็น overnight dismissal ออกพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วลูกจ้างฟ้องเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วยศาลไม่ให้ เพราะศาลก็มองว่าตัวลูกจ้างเองก็ไม่สุจริตมาศาลด้วยมือที่ไม่สะอาด และจะมาฟ้องนายจ้างอีกอ่าฟ้องเพื่ออะไรฟ้องเพื่อรักษารูปมวยหรือเปล่า หรือฟ้องเพื่อประวิงคดงคดีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะฮะอย่าลืมจ่ายค่าทนาย แต่อย่าลืมลูกจ้างมาศาลแรงงานไม่ได้ใช้ทนายนะครับไม่ได้ใช้ทนาย แต่ว่าถ้าลูกจ้างที่ตำแหน่งสูงๆนะฮะอย่าง เอช อาร์ Director ซี เอฟ โอ ซี อี โอ เนี่ยผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยมักจะมีทนายมาเสมอนะครับจะเป็นทนายขอแรงเนี่ยคงไม่ไหวนะเพราะจะใช้นิติกรเองก็ไม่ได้นะครับนิติกรให้คำปรึกษาเบื้องต้นในศาลแรงงานกลางเท่านั้น แต่พอเป็นคดงคดีต้องสืบพยานต้องยื่นคำร้องคำร้องอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องใช้ทนายละลูกจ้างก็ต้องมีค่าทนายมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะงั้นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือถึงเวลาที่จะมีคดีพวกนี้ศาลจะจับไกล่เกลี่ยหมด ทุกคดีนะแม้แต่คดีอาญาก็เริ่มมีการไกล่เกลี่ยคดีภาษียังมีการไกล่เกลี่ยเลยผมเองเคยทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยคดีภาษีประจำศาลภาษีอากรกลางเนี่ยสิบปีเนี่ยสามรุ่น ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วนะครับก็ คดีแรงงานก็ไปเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับพอขึ้นศาลศาลท่านก็บอกว่าไม่ต้องสืบพยานศาลท่านไต่สวนท่านไกล่เกลี่ย ท่านไกล่เกลี่ยเสมอนะครับนี่เป็นประเด็นที่สามนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าประเด็นที่สี่ครับ เรื่องในคดีนี้มีการพูดถึงคดีแพ่ง ก็คือคดีแรงงานที่พูดที่ฟ้องที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะเกี่ยวเนื่องคดีอาญา เกี่ยวเนื่องคดีอาญาก่อนหน้านี้ที่ นายจ้างเขาก็ไปแจ้งความ คดีอาญาว่าลูกจ้างลักทรัพย์แล้วก็เป็นคดีอาญาแล้ว ปรากฏว่าในคดีอาญานั้นลูกจ้างไม่ผิด แต่ปรากฏว่าในคดีแพ่งซึ่งเป็นคดีแรงงานเนี่ย ศาลเนี่ยท่านไม่ได้ยึดถือ คดีอาญาก่อนหน้านี้เป็นข้อเท็จจริง ศาลท่านไม่ยึดถือศาลท่านไต่สวนใหม่เลย ศาลท่านไต่สวนใหม่เลยก็เป็นประเด็นที่ห้าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศาลแรงงานเป็นระบบไต่สวน ต้องไม่ลืมนะครับ ประเทศไทยเรามีระบบศาลคู่ศาลยุติธรรมก็มีศาลแพ่งศาลอาญาแล้วก็ไล่ไปเป็นศาลศาลคดีชำนาญพิเศษเช่นศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศศาลเยาวชนและครอบครัวศาลแรงงานศาลภาษีศาลล้มละลายอ่านี่ศาลคดีผู้บริโภคอะไรพวกนี้เป็นระบบศาลยุติธรรมก็จะขึ้นไปศาลชั้นต้นก็ไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา อีกศาลหนึ่งที่คู่กันก็คือศาลปกครอง ก็จะเป็นระบบไต่สวน ศาลปกครองมาไต่สวนคดีได้ก็มีศาลปกครองกลางแล้วก็ขึ้นไปศาลปกครองสูงสุดแต่ถ้าเป็นศาลยุติธรรมจะใช้ระบบกล่าวหาผู้ใดกล่าวหาผู้นั้นต้องพิสูจน์ นะครับเพราะฉะนั้นโจทก์ฟ้องโจทก์ก็ต้องพิสูจน์แต่ในคดีแรงงานศาลแรงงานท่านลงมาไต่สวนเองได้นะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายที่เรียกว่า วิธีพิจารณาคดีแรงงานของศาลแรงงานท่านออกมานะครับซึ่ง ก็จริงๆก็ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยอำนวยความยุติธรรมให้กับลูกจ้างถึงลงมาไต่สวนเองได้นะครับท่านก็จะเห็นว่าเวลาท่านขึ้นศาลเนี่ยจะมีผู้พิพากษาสมทบมานั่งประกบอยู่ด้วยกับศาลที่เป็นผู้พิพากษาประจำ ในศาลแรงงานกลางนะครับก็ให้ดูว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าท่านสุจริตซะอย่างเดียว ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นนายจ้างสุจริตอย่างเดียว สุจริตเป็นที่ตั้งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับยังมีเรื่องแบบนี้อีกหลายหลายเรื่องที่น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่นำมาวิเคราะห์นำมาวิจารณ์ให้ท่านติดตามแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานของท่านได้ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk นะครับตอนนี้คน Subscribe เข้ามาใน YouTube เนี่ยเกิน ห้าพัน คนแล้วนะครับแล้วก็ผมพยายามจะค้นหาค้นคว้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเท่าที่เปิดเผยได้ เรื่องที่ยังไม่เปิดเผยคือศาลท่านยังไม่ตัดสินออกมาก็พยายามจะ พูดกว้างๆพูดให้เห็นในบางเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องและมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ ขอบคุณที่ติดตามจริงๆครับขอบคุณครับ